สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับการรีวิวซีรีส์นะครับ วันนี้อยู่กับเรื่องที่ ชื่อว่า Denied Love ครับ รินไม่มีวันรัก ผมเพิ่งดูจบเมื่อกี้นี้เลย แล้ว <laughs> มีหลายอย่างให้พูดมาก โอเค เริ่มกันที่ความประทับใจแรก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คาดหวังนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะดีเลย เพราะว่า เออ คือ มันเป็นเหมือนเรื่องที่ไม่ได้ มีกระแสแรงขนาดนั้นนะครับ หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้ดังเนาะในแง่ของแบบเวลาโปรโมท คือผมเห็นนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับเรื่องอื่นๆ ทีนี้ใช้เวลานานมากกว่าผมจะมาดู แต่ว่า วันนี้เรามาดูกันแล้วครับ <coughs> เริ่มที่อะไรดี อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆ ก่อนที่จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ เรื่องนี้ดีมากๆครับ เรื่องนี้ดีมากๆ แบบดีจริงๆ ใน part การแสดง แน่นอนครับ เอ่อ ไม่ได้มีหลายตัวละครเนาะ ถ้าพูดถึงตัวละครก็มีแค่ อ่ะ คนที่เล่นเป็นรินกับเขมเนาะ ที่เป็นคู่หลัก แล้วก็มีพ่อ แล้วก็มี เอ่อ คนนี้ เป็น ชื่อรินเหมือนกัน ที่เป็นพี่ หรือว่าเป็นคนที่เลี้ยง แบบว่าไม่ ไม่น่าจะ blood relate นะ น่าจะแค่แบบ <coughs> แบบว่าดูแลเฉย ดูแลเขมนะครับ แล้วก็คนนี้ กับคนนี้ที่เป็นเหมือนคู่กัน พระพายกับคีรี โอเค ทีเนี้ย ผมไม่อยากให้เพื่อนๆคาดหวังกับเรื่องนี้ เพราะว่า เออมัน มันเป็นเรื่องที่ พูดในแง่เนื้อเรื่องนะ เพราะว่าคือ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผม ผมจะพูดถึงหลักๆก็มีอยู่สองอย่างก็คือ เนื้อเรื่องกับการแสดง แล้วก็จะพูดถึงบางฉากเนาะ ทีเนี้ย เอ่อ เรื่องนี้ เนื้อเรื่องโบมากๆเลยครับ ผม คือ คือผมชอบเรื่องนี้ มากๆ แล้วก็ไม่ชอบเรื่องนี้มากๆเหมือนกันนะ เนื้อเรื่องของเรื่องนี้ อ่ะ ผมพูด แบบโดยรวมเลยนะ คือเรื่องที่ รินจะต้องแต่งงานกับเขม มีกรอบระยะเวลาสองปี คงที่ความสัมพันธ์นี้ให้ได้ ก็จะได้รับ ตำแหน่ง ประธานบริษัท แล้วแน่นอนเรื่องแบบเนี้ย คือ <laughs> สุดท้ายแล้วอะตอนจบมันไม่ได้ ผิดไปจากที่เราคาดหวังเลยครับ ก็แค่ เอ้ย ไม่สนแล้วว่าตำแหน่งคืออะไร แล้วก็แค่รักกันแล้วก็จบ ซึ่งว่า ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากนั้นเลยนะครับ อันนี้คืออย่างแรก แล้วเนื้อเรื่องจะให้เห็นความสัมพันธ์ของเขมกับ ริน ขวัญรินเนาะ ที่เป็นคนที่เลี้ยงดูมา ซึ่ง ก็ไม่ได้มีซีนเยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็พอได้เนาะ <coughs> ทีเนี้ย อันอันนี้อาจจะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องของเขมกับขวัญรินนะอาจจะไม่ใช่หลักแต่ว่า มันจะมี part หนึ่งที่ ผมไม่ค่อยชอบ เอ่อเนื้อเรื่องที่เขาเล่าแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันดู <laughs> ไม่ไม่ มันมันไม่มีความหมายครับมันไม่รู้จะเอาเข้ามาทำไมก็คือเรื่องในเรื่องของพระพายกับคีรีคือสองคนเนี้ยเป็น แฟนกันแล้วพระพายเป็นเหมือนแฟนเก่าของริน ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยมั้งตอนที่เปิดฉากมาที่รินกำลังจะโดนรถชนแล้ว เขมก็เข้ามาช่วย ภายหลังเรามารู้ว่ารินเขาตรอมใจเพราะว่าพระพาย ไม่รักแล้วมันเหมือนว่าจะมีอ่ะประเด็นเรื่องแม่ของคีรีจะไปเรื่องผลประโยชน์นู่นนี่นั่นซึ่ง ในเรื่องเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ลงรายละเอียดด้วยซ้ำหรือถึงลงผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า คือ สุดท้ายแล้วผมมองว่ามันมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้มีผลต่อในเรื่องหลักเลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะมันมีแต่จะทำให้คุณรินเนี่ย จมอยู่กับอดีตซึ่งอ่ะมันจะมีอีก part หนึ่ง นั่นก็คือความไม่ make sense ของ คืออย่างนี้ อันอันเนี้ยผมว่าท้าทายแล้วมันมันค่อนข้างมองได้หลายแบบมันมันจะมีเนื้อเรื่องตอนสุดท้ายครับตอนที่เก้าสิบมั้ง ตอนแบบใช้ช่วงช่วงท้ายเลยแปด เก้าสิบที่มันมีปัญหา ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเรื่องแรกก็คือ ปัญหาที่คุณริน เอ่อยังอยู่กับพระพายหมายถึงว่ายังแบบไปหามาเอ้ยไปหาอะไร <laughs> ไปไปมาหาสู่ ก็คือแบบยังไม่เจอเจอยังตัดไม่ได้แล้วเป็นแฟนเก่าเนาะมันก็คงรับไม่ได้สำหรับเข็ม คุณลินก็เลย มันมีฉากหนึ่งที่ คือเอาตรงนะ คุณลินเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ ภายในอะ mentally unstable ก็คือเขาไม่ได้ ไม่มั่นคง แล้วผมรู้สึกว่าเขาในเรื่องอะไม่ไม่ได้ให้ฉากที่เห็นว่าเอ้ยคุณลินเป็นหนักถึงขั้นต้องไปหาจิตแพทย์หรืออะไรขนาดนี้มันไม่ขนาดนั้นเนาะ แต่แต่ดูจากการกระทำอะบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น เออมันมันเป็นบทที่ไม่ make sense หรือว่าแบบมันเป็นบทที่เอ้ยคุณลิน <laughs> เป็นเหมือนไบโพล่าคือตอนตอนที่ กำลังจะรักกันอยู่ดีจะเข้าได้เข้าเข็มแล้วสักพักหนึ่งก็ ก็ อยู่ดีพอพระพายมาปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนเลย จากที่ตอนแรกรักกันดีๆแล้วแบบกำลังซึนทำตัวแบบปกติใช่ตามตามที่ตอนเคยผ่านมาแล้ว สักพักก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแล้วก็ทิ้งเข็ม ไปซะงั้น และยิ่งตอนสุดท้ายมันยิ่งย้ำ ว่า รินอะมีปัญหาจริงๆปัญหาในการ ตอนแรกกับผมนึกว่ามันแค่ซึนแบบเออซึนแบบแค่แค่เป็นพิธีอะนึกภาพปะแต่ว่า เหมือนจะเป็นปัญหาจริงเพราะว่า ในจุดที่สำคัญ ไอไอซีนเกือบสุดท้ายนั่นก็สำคัญนะเป็นจุดที่ทำให้เข็มออกจากบ้านนะแต่รินก็ยังเลือกที่จะ ไม่ไม่แบบ ไม่ ไม่พูด แล้วก็ เหมือนผลักไสไล่ส่ง ทีเนี้ยพอมาเคลียร์เรื่องเนื้อเรื่องของพระพายกับคีรีผมยิ่งมองว่าแบบ เอ้ย มัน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 ไม่ work อะเอาเนอะวะ มันมันดูไม่ ผมผมไม่อินเลยเอางี้ดีกว่า คือคือจะบอกว่ามันไม่สำคัญก็ไม่ได้เพราะว่าพระพายคือแฟนเก่าคุณลินแล้ว ลินก็คงอยากที่จะช่วยอะเนาะ เอามามันเป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาที่ cliché ไม่ได้พบเห็นทั่วไปแต่ว่าจะพบเห็นได้ในคนที่แบบสถานะสูงอะเนาะในการที่แบบ เราต้องเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ทีนี้ มาพูดถึงอ่ะผมพูดถึงในเรื่องของในเรื่องหลักไปแล้ว แล้วก็มีของสองคนนี้ ทีนี้ก็พูดของนี้แล้ว พูดของพระพายคีรีแล้วขวัญขวัญลินเข็มแล้ว แล้วก็ อ๋อมีอีกจุดหนึ่ง เป็น part การทำงานเล็กน้อยครับก็คือปัญหาในบริษัทเนาะ อันนี้ผมข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่า เอาตรงนะเพื่อนๆข้อเสียของเรื่องนี้คือเนื้อเรื่องโบ แล้ว ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องธรรมดา ค่อนไม่ดีเลย คือไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันแบบธรรมดาค่อนไปในทางที่ไม่ดี มันมันไม่ได้ผมรู้สึกว่ามัน บางอย่างมันฉับไวเกินไปมันไม่ได้ บางซีนก็แช่นานเกินโดยไม่มีสาเหตุผมเลยรู้สึกว่ามัน <coughs> มันไม่ค่อยเอ่อทำให้อินบวกกับ อันเนี้ย คือ คือคือมันจะมีตัวละครที่อยู่ในบริษัทอะ แบบที่ที่เล่นเป็นเพื่อนของเขมอะ ผมรู้สึกว่าที่เป็นเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะ ว่าเขาเล่นไม่ค่อย เอ่อ คือเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานแล้วกันเอางี้ดีกว่า หลายๆคนด้วยที่ที่ที่เป็นตัวประกอบอะผมรู้สึกว่าแบบ ถ้าถ้าจะเอาคนที่เล่นแบบโอเคที่สุดอะก็คือพ่อแล้วก็คนเนี้ย คนที่เป็นเหมือน เหมือนจะเป็นพี่เลี้ยงของเขมแค่นี้แค่สองคน ที่เหลือคือแบบผม ผมไม่เคยดูซีรีส์เรื่องไหนแล้วรู้สึกว่า เออนักแสดงประกอบเล่นได้แบบ มันมันดูหลุดๆอะครับมันมันดูไม่ดูดูเหมือนคือผมไม่อยากพูดอย่างนี้เลยแต่มัน ดูเล่นได้ไม่ตามมาตรฐานเอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่ามัน คือถ้าเทียบกับ อ่ะผมอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อนักแสดงหลักอะเล่นไว้ดีดีมากจริงๆมันมันก็เลย พอพอมันมีการเปรียบเทียบกันอะ เพราะก็ต้องเปรียบเทียบอยู่แล้วเนาะเวลาเขาเข้าซีนด้วยกันอะมันเลยทำให้แบบ ผมมองว่ามัน อ้ายมันมัน มันดูห่างกันเกินไปอะแล้วมันดู มันมันเป็น turn off ของผมเลยนะ การที่แบบอยู่ดีซีนไล่ไล่มาใช่ปะเพราะว่า ในแต่ละตอน ก็จะต้องเข้าบริษัทแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็มีเรื่องงานเรื่องนี้นะซึ่ง พอไปเจอตัวประกอบทำให้แบบโอเค turn off นิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลย ทีนี้ถึงไหนแล้วนะผมว่าผมน่าจะครอบเนื้อเรื่องหมดแล้ว มี ตั้งตั้งแต่ตอนแรกอะ ตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ มันจะเป็น โอเคผมว่าผมพูดเอ่ออันนี้ก่อนดีกว่า ตอนช่วงสุดท้าย ที่มันจะเป็นตอนที่คุณลินจะไป เอ่อ ง้อเข็ม เพราะว่าเข็มออกจากบ้านเนาะเพราะว่าแบบไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันทีเนี้ย ไอ้จุดตรงเนี้ยที่ผมบอกว่ามัน ส่วนตัวผมมองว่ามัน ไม่ make sense แล้วมัน <laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบ คือบทและเนื้อเรื่องของเรื่องเนี้ยมันไม่โอเคเลยผมไม่รู้สึกอินเลยแม้แต่นิดเดียวเวลามันเกิดปัญหาขึ้นไม่มันไม่รู้สึกว่ามัน faithful มันไม่รู้สึกว่ามันคือ <laughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆอะนึกภาพป่ะ แต่พอมาคิดดูดีๆเนี่ย การที่คุณลินยังยึดติดกับ พระพายอะมัน คือจะ แล้วด้วยความที่พระพายมีปัญหาอยู่ผมว่ามัน make sense นะที่ที่เขาจะไปหาอย่างที่จะบอก make sense ที่จะช่วยไม่ได้ตัดเลยแม้แต่นิดเดียวก็โอเคแต่ว่า ไม่คุยกันให้รู้เรื่องอันนี้ประเด็นก็คือคุณลินมีอีโก้เนาะแล้วก็โน่นนี่นั่น ทำให้เป็นตัวละครที่ แล้วประเด็นคือตอนจบเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ย จังหวะที่มาง้อเนี่ยด้วยความที่เข็มก็แบบง้อยอมง่ายด้วยมันเลยทำให้แบบ ตรงเนี้ยผมผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือเวลาเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ต้องมีเริ่มต้นปานกลางแล้วก็จบแล้วก็ไคลแม็กซ์แล้วก็ก่อนจบใช่ไหมล่ะ คือมันทำ มันทำดูลวกๆอ่ะ แต่โอเคผมว่าผมพอละผมจะเลิกพูดเรื่องเนื้อเรื่องเพราะ อย่างที่ผมบอกไปเริ่มคลิปว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า ผมชอบเรื่องนี้มากเพราะว่า เรื่องนี้ นักแสดงเล่นดีมากๆ แน่นอนว่าผมหมายถึงแค่สองคนนะ ก็คือ เอ่อคนที่เล่นเป็นคู่หลักนะครับ ทีเนี้ยโอเค คนอื่นๆก็ อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า เรื่องเนี้ยผมต้องบอกเลยว่านักแสดงคู่หลักเนี่ยเป็นคนแบกเรื่องนี้เพราะถ้าไม่ใช่ part การแสดงถ้าไม่ใช่ part ความขี้เล่นของ ตัวละครเข็ม แล้วความที่ ความซึนความมีอีโก้แล้วก็ความที่จะแบบ <laughs> แอบยิ้มเวลาที่มันมันมีแบบ เวลาที่เขาเล่นคู่กันอะ ของของคุณลินอะ เรื่องนี้จะไม่มีอะไรเลย ผมพูดตรงๆนะ มันมันแบกแบบแบกหนักมากๆอะ ผมผมชอบ part ตรงนี้มากๆมันมีหลายๆซีนเลยครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ก็ตรงนะ part ดราม่าเรื่องเนี้ยแทบจะไม่มีเลยมันแค่แป๊บเดียวด้วยซ้ำ แค่แบบแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวเลย แล้วไม่ได้ คือมันมีฉากแค่แบบอะถ้าฉากที่แบบ ดิ่งหรือว่า drop หน่อยก็แค่ ฉากที่เขาดื่มเหล้า ฉากที่คุณลินดื่มเหล้าแล้วก็ ค้างไว้งั้นสักแป๊บหนึ่งไม่นานด้วยซ้ำแล้วก็แบบ สุดท้ายก็ไปตามตามหาแล้วก็เจอแล้วก็จบ อ่ะ part นั้นอ่ะตรงนั้นมันดูง่ายง่ายไปแล้วมันก็ บางคนไม่อินผมเข้าใจนะ แต่มันไม่ได้หักล้างกับสิ่งที่ ทั้งสองคนเนี้ย ทั้งคุณลินแล้วก็เข็มอะ เอ่อทำมาใน อี พี หรือว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยเขาทำได้ดีมากจริงๆนะ มันเป็นเคมีที่ผมบอกเลยนะว่าโคตรดีอันนี้ดีของจริงเลย รู้ปะว่าเวลาผมพูดถึงเรื่องนี้ผมนึกถึงอะไร ผมจะนึกถึงเรื่องเอ่อเรื่องนี้ เรื่อง Blank เรื่อง Blank กับเรื่อง Mate Blank กับ Mate อะค่อนข้างคล้ายกัน แต่ Mate อาจจะดูมีความไอ้นี่หน่อยแต่ว่า โอเคเพื่อนๆคือ Blank อะ Blank จะเป็น Blank กับ Mate จะมี ตัวละครหลักที่เป็น type แบบว่าคนนึงนิ่งๆอีกคนนึงขี้เล่นหน่อยคนนึงทาเลนใช่ปะ ซึ่ง Denied Love ก็เป็นงั้นเหมือนกัน แล้ว mood ของ mood การดำเนินเรื่องของ Blank กับ Mate อะจะมีอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ เอ่อจะเป็นทั้งสองเรื่องเนี่ยจะมีครึ่งหนึ่งที่เป็น part แบบ สบายๆชิลๆตลกไม่ถึงขั้นตลกเอาเป็นว่าชิลๆแล้วกัน ในครึ่งนึงเป็น mood ดราม่าเข้มข้น แล้ว ทั้งสองเรื่องนี้มีมีอย่างนี้เหมือนกันแต่ Denied Love เนี่ย ไม่มีความ <laughs> ไม่มีความดราม่าเลยเอางี้ดีกว่า Matter of fact คือ Denied Love อะหรือว่าอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากสุดคืออะไร คนที่เล่นเป็น คนที่เล่นเป็นเขมอะ เขา ทำ part comedy ออกมาดีมากๆผมชอบมากๆเลยคือมันแบบ มันดูตลกมันดูเป็นธรรมชาติอะเขาเล่นแบบมีมุกมีนู่นนี่นั่นแบบ คืออันเนี้ยผมชอบมากๆเลยอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องเนี้ยผมชอบการแสดงที่สุดแล้วก็เคมีของทั้งคู่อะ คือมันดูดีมากครับ เป็นเป็นภาพที่แบบ จะใช้คำว่า magnificent นะคืออธิบายไม่ถูก คือคือมันดีมากจริง ทีนี้ ผมคิดว่า ตอนเนี้ย คือด้วยความที่เรื่องเนี้ยผมไม่ได้จะลงรายละเอียดซีนเพราะว่ามันค่อนข้างจะคล้ายๆกันครับมันเป็นเหมือนวนลูปแต่ก็ไม่เชิงลูปนะว่ามันก็ใหม่ๆแต่ว่าโดยโครงหลักก็คล้ายๆกันก็คือ เปิดเรื่องมาเป็นเอ่อคุณเรียนกับพีเอ็มอยู่ด้วยกันแล้วก็โน่นนี่นั่นก็ไปทำงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็กินข้าวแล้วก็ นอนแล้วก็อะไรเงี้ยชิวๆมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นอ๋อแล้วก็มีเพิ่ม part ของเอ่อ part การทำงานมีดราม่าขึ้นมามีแบบคนชอบกันไม่ชอบกันแล้วก็มีเรื่องพระพายกับคีรีแล้วก็แค่เนี้ย ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อเรื่องของเรื่องเนี้ย ไม่ค่อย work มันเลยทำให้ผมไม่ได้มีซีนที่ประทับใจเป็นพิเศษหรือว่าจะแบบพูดเจาะจง แต่ <laughs> ผมรู้ตอนเนี้ยผมกำลัง คือผมเพิ่งนึกขึ้นได้แล้วว่า มีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูด นี่คือ <laughs> if not one of the นี่น่าจะเป็น part ที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็น part เกี่ยวกับฉาก เอ็น ซี โอเค เอ็น ซี ของเรื่องเนี้ย ต้องบอกเลยว่า ทำถึงมากๆ ถึงในระดับที่ผมคิดว่านะ จากที่ดูดูประเมินทางสายตาในตอนเนี้ยกับเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า เอ็น ซี ของ Denied Love น่าจะเป็น เอ็น ซี ที่ดีที่สุด เท่าที่ผมเคยดูมาแล้ว นี่น่าจะดีที่สุดเลย บวกกับเคมีของทั้งคู่บวกกับนู่นนี่นั่นทำให้แบบเรื่องเนี้ยเป็น เป็นเรื่องแบบที่แทบจะ แทบจะเต็งหนึ่งนะ โดยที่ คือเพื่อนๆรู้ป่ะตอนแรกอะที่ผมดูเรื่องเนี้ยผมชอบมากๆเลย ผมผมชอบตั้งแต่ดูตอนแรกๆแล้วอะเพราะว่ามันมีความแปลกมันมีความแบบ ถ้าใครถ้าใครดู อี พี ที่หนึ่งอะจะเห็นว่ามันงงๆไหม <laughs> อยู่ดีเขาตัดแบบไปนู่นนี่นั่นแบบงงๆอะผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า <coughs> ในในในความงงนั้นอะ ผมยัง เอ่อรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังต้องคาดหวังมันมีตั้งสิบตอนแล้วพอผมดูไปเรื่อยใช่ผมก็เริ่มชอบเคมีของทั้งคู่แบบคู่คู่หลักอะ แล้วพอดูไปสักพักหนึ่งก็ เริ่มจินตนาการเนื้อเรื่องว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดีมากเลยแต่ไม่เป็นโอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่า มันมี เอ็น ซี มาเสริมด้วยทำให้เรื่องนี้ดูโดดเด่นมากขึ้นไปกว่าเดิม มันมันเป็นบทพูดที่ ไม่ไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ยมันดูเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ดูเข้ากันดีมากๆกับ ทั้งเอ่อ คู่นักแสดงหลัก เข้ากันดีกับแต่ละฉากของ เอ็น ซี นะผมชอบมากๆเลย โอเคผมคิดว่า <coughs> นี่น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ของ Denied Love ซึ่งเดี๋ยวผมกดแป๊บหนึ่ง มันต้อง เพิ่มโปสเตอร์มาโอเค ผมคิดว่าอ่ะ มันถึงเวลาที่เราต้องมาไล่กันละ คือตามภาพนะเพื่อนๆมันมี อ่ะคือผมคิดว่าก่อนก่อนอื่นเลย เรื่องนี้อยู่ตรงนี้ละ ทีนี้มาดูกันว่ามันจะดีกว่า Mate Blank Us และ Pluto ไหม เทียบเอ่อ Denied Love กับ Mate ก่อน ผมคิดว่าดีกว่า เพราะว่า คือ Mate เนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะ แล้วก็ มีมีหลายๆจุดที่ผมชอบเหมือนกันมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่า คือเคมีตัวละครหลักของ Denied Love อะมันมันพุ่งทะยานจริงๆเพื่อนๆผมไม่รู้จะอธิบายไงคือผมชอบมากๆคือมันไม่ใช่แค่ความเข้ากันในแง่ของ เอ่อ part ของ romance แต่มันมี comedy ด้วยไงประเด็นถึงจะไม่ใช่ comedy ของทั้งคู่อะแต่ผมว่า คนที่เล่นเป็นเขียนมันที่ผมบอกคือเขาโอ้โหทำดีทำไว้ดีมากจริงๆมาอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้ คือถ้าใครตามผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะมีไหมนะ แต่ว่า ผมจะเป็นคนที่อวย Blank มากๆ ตั้งแต่ตอนแรกเลย จนแบบมันเริ่มมีไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกแบบ คือโอเค ก็ต้องตามกาลเวลาเนาะเขาทำดีกว่า แล้ว Blank ผมก็เริ่มตกลงมาเรื่อยๆ และ วันนี้ก็จะตกเหมือนกันฮะ ผมคิดว่าคงมาอยู่ที่ หัวแถวของ S ไม่ใช่ S บวกละ เพราะว่า Blank อะพูดกันตามตรง เนื้อเรื่องอะ <laughs> เอาจริงนะ เนื้อเรื่องมันธรรมดาเลยแหละ อาจอาจจะไม่ถึงขั้น Denied Love Denied Love เนื้อเรื่องหนักกว่า แต่ผมมองว่า พอลองมามองดูจริงๆอะ อย่างที่ผมบอกจุดแข็งของ Blank คือการแสดงใช่ป่ะ หรือว่า part ของตัวละครหลักซึ่งเป็นเหมือนกับ Denied Love เลย แต่ Denied Love อะหลากหลายมากกว่า แล้ว Blank อะ สำหรับผมนะ มองแค่แบบถ้าเคมีของทั้งคู่คือสุดๆละ แต่ด้วยความที่ Denied Love มีเคมีด้วยแล้วบวกกับอันนู้นนี่นั่นด้วยแล้ว หลายๆหลังรวมกันผมเลยมองว่า เรื่องเนี้ย Denied Love อะดีกว่า Blank ทีนี้ โอเค เพื่อนๆฟังนะ Pluto เนี่ย ไม่มีทางเทียบกับ Denied Love ได้ ผมคิดว่า Pluto ยัง on top แล้วก็ ยังเป็นที่หนึ่ง โดยไร้ข้อกังขา ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแน่นอน เพราะว่า Pluto ทำได้ดีมากจริงๆ ถ้าเทียบกับ Denied Love นะ ผมคิดว่าไม่น่าสู้ได้ ทีเนี้ย เทียบกับ Us โอเค ก่อนที่ เออไม่รู้จะมีไหมนะ แต่ว่าก่อนที่คอมเมนต์จะ go crazy นะ คือ Us เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เออโอเค ผมเข้าใจนะว่านิยายไม่ควรจะมารวมกับซีรีส์ เพราะว่าเขาทำคนละอย่างกัน แต่ จะบอกว่าถ้า Us ที่เป็นซีรีส์เนี่ย ยึดถือเนื้อเรื่องตามนิยาย อาจจะไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่เปลี่ยนทั้งหมดแบบเนี้ย Us จะเป็นอันดับสอง คงที่มั่นคงอย่างแน่นอน แต่ ด้วยความที่ Us เขาเปลี่ยนเนื้อเรื่อง ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็แบบไปในทาง safe zone ซะส่วนใหญ่ มันเลยทำให้ ถ้ามาเทียบกันจริงๆเนี่ย ส่วนตัวนะ คือ คือเพราะว่า Us อะ Us คือ Us ค่อนข้าง perfect เลย เป็นเป็นเรื่องที่แบบในหลายๆองค์ประกอบทำไว้ดีกว่ามาตรฐานมากๆ คล้ายๆพลูโตเลย แต่ว่า เพื่อนๆรู้ว่าผม ก่อนที่ผมจะจากทีมเนี่ย ผมก็นั่งคิดว่า เนี่ย Denied Love น่าจะอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ แต่ก็นั่งคิดอีกว่า เอ้ย มันจะ มันจะถึงขั้นแบบสลับกันได้ไหม อืม ถ้ามาเทียบกันจริงๆอ่ะ มันจะมีอยู่ สามอย่างหลักๆ ที่ผมดูในเนื้อเรื่องเนาะ นั่นก็คือผมดู การที่จะเทียบเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะ ผมดูที่เนื้อเรื่องก่อน อย่างแรก เอางี้ ถ้ามาเทียบเนื้อเรื่องระหว่าง Us กับ Denied Love Us ได้ครับ เป็นหนึ่งคะแนนละ หนึ่งละ ทีนี้เทียบ การแสดงกัน เอ่อ ถ้าการแสดงนะ อันนี้ยากมากๆเลย แต่ถ้าเทียบอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นหัวข้อองค์ประกอบที่ ผมจะชอบ เวลาเรื่องเขาทำอะไรเงี้ยซึ่งก็คือ มันคือองค์ประกอบที่ มันเป็นให้อารมณ์แบบส่วนประกอบที่มันรวมๆกันอย่างยกตัวอย่าง การถ่ายทำ บทพูดตัวละครแล้วก็เอ่อเพลงประกอบ ถ้าการถ่ายทำฉากหรือแบบมูดของเรื่องโดยรวมนะ Us ดีกว่า และบทพูดตัวละครเนี่ยผมคิดว่า Denied Love ดีกว่าแต่มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ Us ดีกว่าก็คือเพลงประกอบครับ เพลงประกอบเขามีเยอะคือ Denied Love เนี่ยแทบจะไม่มีเพลงประกอบเลยมันเป็นเพลงที่แบบ reuse อะและเป็นเพลงที่มีมาก่อนแล้วเนาะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มี impact มากในเรื่องนะครับ เอ่อเมื่อกี้มีประเด็นอะไรบ้างนะ ผมลืมละมีเนื้อเรื่องใช่ไหมโอเคเนื้อเรื่อง Us ได้เป็นหนึ่งละ แล้วก็ เพลงประกอบ Us ได้ แล้วก็ setting โดยรวม Us ได้เหมือนกัน อ่า ค่อนข้างชัดแล้วล่ะแต่ว่า <laughs> ที่ผมยื้อเพราะว่าผมชอบ Denied Love มาก คือถ้า part การแสดงอะถึงแม้ว่ามันจะสูสีนะ ถ้ามาพูดกันตามตรงอะแบบทิ้ง bias มันสูสีจริงๆแต่ส่วนตัวผมให้ให้ Denied Love เลยผมชอบมากๆไม่ค่อยได้เห็นเรื่องอะไรแบบนี้มาบ่อยๆแต่ก็คงจะไม่สามารถ ชนกับเรื่องนี้ได้เพราะว่ามัน ยอมรับตามตรงว่า ทำออกมาดีจริงๆโดยรวมเลยอะเดี๋ยวมองรวมๆไม่ต้องแบบ มองว่าเอ้ยจุดแข็งคืออะไรจุดนู่นนี่นั่นคืออะไรไม่ต้องมานั่งแบบ นึกภาพออกปะคือ เพราะว่าตัวเรื่องเนี้ยทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดนะคือจุดแข็งเลย มันทำออกมาดีจริงๆคือแบบ production อะ โดยรวมคือ <laughs> เป็น no match เทียบกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น Denied Love ของผมก็คงจะต้องอยู่ตรงนี้นะ แต่ ก็ยังอยากย้ำให้เพื่อนๆนะว่าเรื่องนี้ ควรค่าแก่การดูจริงๆนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่า Denied Love น่าดูไหมหรือว่าจะสนุกไหมนะผมบอกเลยว่าสนุกครับ ถ้าเพื่อนๆถอดสมอง พูดกันตามตรงเพราะว่าบางเนื้อเรื่องในหลายๆส่วนอะคือถ้าคิดเข้าไปลึกๆอะมันก็พอเข้าใจตัวละครนะ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ว่า <laughs> เนื้อเรื่องมันก็ยังค่อนข้าง poor written ก็คือเขียนออกมาแย่หน่อยแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบฉับไปฉับมามีฉากที่ไม่ได้สำคัญ ใส่เข้ามา มันมีข้อเสียเยอะไปหน่อยข้อเสียกระจุกกระจิกครับของ Denied Love และอย่างที่ผมบอกข้อดีเพียงอย่างเดียวนะของเรื่องนี้ก็คือเคมีคู่หลักแค่นี้แค่การแสดงของนักแสดงคู่หลักซึ่ง ก็ <laughs> ถ้าใครคิดว่าแค่นั้น พอมันมากพอสำหรับการที่จะทำให้อยากทำให้เพื่อนๆอยากดูก็ก็ดูได้นะครับถ้าไม่ติดอะไรก็ดูชิวๆไม่ต้องคิดมาก แต่ผมรับประกันเลยนะ ว่าทั้งสองคนนะเล่นออกมาดีมากจริงๆ ทั้ง ทั้งตัวของเอ่อ คุณจูนแล้วก็คุณเอนจอยนะผมว่าเขาทำดีมากนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดีมากธรรมดานะดีมากๆด้วย คือแบบดีสุดๆเลย ผมถึงเสียดายไงเพราะว่าถ้าเรื่องเนี้ย มีแบบ มันมันมันมีแบบ อะไรมากกว่าเนี้ยองค์ประกอบอื่นๆมากกว่าเนี้ยโอ้โหผมบอกเลยนะเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอันดับสองเลย อาจจะยังสู้พลูโตไม่ได้แต่แบบก็ก็สูสีอ่ะอืมแต่ว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้จริงๆมันมีหลายเรื่องมากๆที่ กำลังเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อโอ้โห ลองดูนะผมจำชื่อไม่ได้เลยมันมีมากกว่าห้าเรื่องแล้วมั้งที่กำลังจะออนตอนเนี้ย และรวมถึงแบบเนี่ยช่วงเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองของปีเนี่ยซึ่งแบบ เอาเป็นว่าถ้าใคร คือผมดูอะดูอยู่แล้ว แต่จะดูช้าดูไวแค่นั้นเองนะครับ คือบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของ จี แอล มากๆเพราะว่า ผมดูเว็บนี้ ที่ที่มันจะเป็นเว็บแบบดูพวกซีรีส์ใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ เขาน่าจะเขียนมาค่อนข้างละเอียดนะ <coughs> เห็นป่ะปีสองพันยี่สิบห้า มีเยอะมากเลย มี ถ้าแบบอะ ถ้าเรื่องที่กำลังมาใช่เดี๋ยวผมไล่ก่อน มันมีอันนี้อ่ะ Only You กำลังมาอยู่แล้วก็อันนี้ผมเห็นว่ามีตอนแรกแล้วก็เป็นสองเรื่องแล้ว Somewhere Somehow สามเรื่องแล้ว มา Safe Zone สี่เรื่องแล้ว Player ห้ามาแล้ว Love Design กำลังจะมาแล้วหก Harmony Secret มาอยู่เจ็ด Girl Zoo ท้ายปีแปด โอ้โหโคตรเยอะไอ้ Roller Coaster กำลังออนอยู่เก้า Queendom มาอยู่สิบ Care Bell มาท้ายปีสิบเอ็ด แล้วก็อะไรอีกโอ้โหแล้วยังไม่รับ อันนี้อีกที่เป็นเหมือน สี่สี่ภาคโอ้โหผมบอกกันนะ ปีนี้สนุกสนุกสำหรับคนที่อยากดู แล้วผมไม่อยากนึกถึงปีหน้าแบบว่าโอ้โหมันจะเยอะเยอะกว่านี้อีกอะเนี่ย คือผมว่าแค่นี้ก็เยอะมากนะ แบบช่วงนี้คือเต็มแน่นสุดๆ เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆมาดูซิว่าเอ่อเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร <laughs> จริงๆก็มีเรื่องเดียวเนาะที่ผมยังไม่ได้ตาม แล้วคิดว่าก็อยากตามก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องเอ่อ Reverse with Me นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องต่อไปที่เป็นคลิป หรืออาจจะมีเรื่องอื่นมาก่อนเพราะว่ามันใกล้จบแล้วเนาะอีกหลายๆเรื่องที่ผมพูดไป ประมาณแบบ ตอนนี้ก็มีแบบหกเรื่องเจ็ดเรื่องออนซ้อนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆเมื่อถึงเวลา